ช่วยเพื่อนตีบัลาจะกินขนมโลให้กินตัวสอตสขันบอให้ตืนทขีนนี่ทามไปจ้ลนี่เข็บมงมีขนมขนมหลายอย่างอยู่เนาะรวยการรวยกนถือเลขกันซื้ออยู่บ่เลขบ่ชื่อเลขหรือว่า่าถือเลขก่อนมาเนาะ่เลยล่ะไม่ซือเลขว่าถือเลขมซาว่นอกกบงแบบถือเลขด้ซื้อเครื่องเสียงกัคนหัว สาแตวกับดน้ำเปลี่ยนพอใหญ่ที่นี่พี่น้องเลยกะทักทายสบายดีอีกคือเก่าเพื่อนพี่น้องเลยเนาะพ่อ,พ,อพ่อกับสาว่างตอนนี้ก็อย่าอยู่โฮเฮียนบ้านลงมักยางอีกคือเก่าเนาะก่วงเติบเลยเนาะพอเพิ่นพดน้ำตั้งแต่เช้าเนี่ยยังไปทั่วสบายดีเด้อสาเตวเด้อกับบ่อไร กุ้งเติบเนาะพอฝนพุชแต่ฉิดตั้งแต่มเช่านี่ก็ยังโบทั่วกุ้งเติบผูกยาวหัดผูกพุชจำนี่บม่ได้แน่ๆนี่นะช่างหน่อยกะแฮงแม่เน้เด็ดเกล็ดเฮงเลยปูนระวังนะเนื้อกล้าเด้อใช่ไรคำพูดไปทั้งไรเลยเออโอ้ชื่อกินนีบ่ มูเด็กหน่อยกับของดินนี่เนาะบึงข้างฟ้ากับปอดป่งอีกเหมือนนี่ชมใจสิได้อันชิดน้ำใชอีกได้ดตอนเทียงตอนด้านนี้บนทางจั่วหน่อยกบามซาช้อเรื่องชื่อของพี่น้องเลยคนมืนกระเจียวชีลาย่านิดบอกไม่ค่าเนาะมนีกับมือ กะเกียมกะหากมีเต้ผู้เดีออยวใครอยู่คำหูเพื่อนในของดินในชิยูยูดอกวัดนี่ เพิ่งยังบ่แล้วนะเนาะเพิ่งตกแต่งบ่อนอันผู้ใหญ่เพิยยเ่นนงนะั่งเนาะมาเบิ่งกห่านผัวข่าเพิ่งก่อนมีอย่างแน่เนาะ รถน้อยมีของดินเล็กน oh, right. ้อยเนาะแ่พ่อด็กหน่อยยังหุมยบกินมัยบกาจะกินขโให้กมีเขบมงโอ้มีขต้มขนมลายยางอยู่เนาะรวยกันรวยกันถือเลขกันชื่ออยู่บ่เลขบ่ชื่อเลขหรือว่าว่าถือเลขก้อนเาเล่าอเล มค่อ,เ,คอเสียาบนอกก่อ,อถ้มาบอกก่อนอเต้ของเด,เด็กน้อยลายขนาดเนาะสฉพ่อเด็กน้อยขุเซลกินนี่เด็กน้อยกับรดรดเด็กน้อยผู้ชายนีมากขึ้นย่งนี้รถนี่เด็กน้อยผู้หญิงเหมือนมกกนทุกตาเนาะแดดช เมฆบ่หินจักงูหมดนี e ่เนาะขนาดยังบอท่านแลวเทียงนี่ถ้าเทียงยี่ห้อนกว่านี้เดทพ่อปานเดือนหาเดือนสามนี่นี่เนาะขนาดเดือนสามเดือนหาจะที่จำได้พี่น้องเอ้แต่แตาก็บชิดหน่ำเปลี่ยนพอใหญ่พดทวนส่วนยุทธสิแม่ลูกสาวฝนเนาะนางสีไว้ คุณเนาะรถมาขายบังโมกันเลยผู้คนก็หลางหลายขายหน่อยลงมาแล้วเดี๋ยวสว่างสิไปเบิ้งน้องพนลุดปลาพี่น้องเอ้ยเบิ้องขอดเนาะมีปลาโคอใหญ่บ่น้ำก็หไหลรั่วไหลร่วงเข่าในบ้านผู้ใด้แล้ว อ้วาพันดูดน้ำปลาหรือว่าพันดูดน้ำถิ่มเนาะโอ้โหถูอยังมมบ,บุกสมาร์ดีเด้อพอเด้อได้บ่าป่าเขาใหญ่นัน่น <c> เ <oughs> ออพ่นจิดูทุกปีบ่ ทัางพ่อมานางเฝ้าบอกดูแต่เชาเพื่อนเนาะซื้อปลาป้าปล่อยใช้จัดทงแต่ละปีเวียนเป็ดเ,เป็นลูกไปหากินบ้างแต่บ้าเนาะฮะ เออย่านว่ายานว่าตอนปล่อยยน่าเป็นลงไปหากินแต่ว่ายังมัท่านไหนจะตัวพอออเออมีปลาคอยย่า่อยู่ปอเนาะพินสิดูเอาปลาเพราะอะไรเห็ดกับเข่าชูแขกค้นกินนี่บอ,อมันสิดเอาปลารวมเห็ด ไปเห็ดกับเขาถูเข็ดคนมาขบงานเนาะเบไก่ก่อนว่าสิเป็นอันปลาน่อยปลาเนี่กุ้งซิ้วนี่คือสีบุมมี่เดีกเน,อเน,น,น,เน้อเป็ดหลายโตัวพวกน้ด่ามบ่ไหลคนเพื่อนบ่ไหล ผมเย็นคักขนาดเนาะเย็นจริงๆผมกุ๊กหมักหวดหมักหวดกับกำลังสิเป็นดนอกไี่น้องพวงนี้ก็เป็นช่วงหมักมูปิดแน่นะเปิดกระหาคายหมักมูไปทั้งหดกระพอแต่หมักมู กลับมาห้องเหียดอีกคือเกาตอนนี้กัะชาบ้านดงมกยางก็ได้มาขำเข่าเคปทีเปิดมาห่วมงานนำมื้อนี่นะพี่น้องน้นองเนาะสะโพนก็ลงมาได้ครับผมเพื่อข่าวอกเข่าใจใส่รีได้พี่น,อน้องเ้ยเข่าเฮือน,นะติ๊บถวยอันของกินกับเข่าโค่ะ ถ้วยเนาะผู้ใดมีลายกัลูกมาลายผู้ใดบ่มีกัลูกมาถ้วยเนืองเนาะคือสาวนกัเพกกิ่นกะเอาแกงขี้เล็กลูกมพี่น้องเลยมาคำม,มายอแขกไปไทยมาเพกกิ่นกะมาแต่บ้านอื่นเมนะืองไกลเนาะถ้าว่าเพิ่นชีเมื่อกินอยู่บ้านเพิ่นบดัดบเป็นเนานะกบชาวบ,าบา้านดอกหมักยางกะหาพระเข่าชูเพิ่นกนะินเนาะ ิก็เป็นเข็งหับเชิญเนาะทานชายเพิ่นที่เพิ่นย่างไปนีเพิ่นก็บ่แม่นชาวบ้านดุบางยางเนาะแดดแหงขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะตอนเที่ยงบนาวแตวดก็คือสแงอีกเนาะ ตอนเล้งมืออื่นเนาะสีมีลำบงมาแต่บ้านนาเพกเนาะคือมือเลงน,นี่สิบมมีอย่างเนาะเพราะว่ายัางบ่ทันหอดมือเนาะมืออื่นเป็นมือตั้งมือนี่เป็นมือกาเกียมสิมีลำบงมาเต้นอยู่น้ะโอเี้ยนบ้านหนุบกยางเนาะเสดเดายแต่บ้านสวางไกลเนาะถ้าว่าบ้านไกลกัดยังสี่วามาดิน งานมาเท่ยวงานบ้านดงบางยางมาเบิงลำวงเนาะลำวงบ้านดงบางยางค่นยังมีอยู่นอแถวมีนอแถวทั้งบ้านสาว่างนั่นบ่คอยเห็นละพวงที่ว่า่นขึ้นไปปุ๊กหานนะปุ๊กหานึ้นไปเต้นอยู่ทึงหานนลพี่นนอะส่วนลายซิมีแต่ิ่นเอาเครื่องเสียงมาเปิดแล้วก็ับมาทอดลำวงสามาัคคีกันอยู่ในเดินเนาะ ก็กำลังกินข่าวเที่ยงพี่น้องเอยเนาะไปเบิ่งน้องเพิ่นสูบปลาอีกก่อนพี่น้องเลยนะเยนาะบล็อกแบล็คเนาะทางของเฮียเพิเ่นก็ก,กินข่าวเที่ยงทางนี้เพิ่นก็สูบปลาเนาะ โอ้ทางผู้สร้างเห็ดเ,ตเตพื่อนเส้าเตียวคิดว่างั้เลยโอ้บอกแล้วเนาะเต็กับบบกขักปอดไดมีบอ่อปากเขาใหญ่นี่คือบิ๊กเซินกินเซม,มอยแท้นี่คือบุหินเต้นฮะทางผู้เฒ่าเพิ่นมานางเบิองข้าวเาป็นเอาหน้าหัาเปิดการชีวารุกีเน่ของคนเนาะอันนั้นยังจย

โอ้พอดิเข้าไปอันหาอันบนปุบไดอีกบ่เนาะค่ะลํบากขนาดพี่น้องเอ้ยเสิได้ปลาเนาะสลามปุ๊มนล้ก็บักใหญ่นึงบ่แม่นน้อยเนาะ ทางโรงเรียนกินข้าวแล้วทางพี่ก็ยังย่อลงอยู่เพิ่นก็เฮ็ดกินยังบ่ทันแล้วแล้วเพิ่นก็ลงลางอทางพุ่นเนาะน่นั่นว่าเือดินคักแท้พ่นเกให้ชั่วแซวอยู่ mẹ tủ thon cứ ao lá nó mình là bó từ tại sau ทางเมตุ rates, ่นกะปุหลานเพิ <ners> pues, ่นกอยากนอนเที่ยงเลยรนจอนช้อนเตะดอกม่วงพี่น้องอทางนั้นป้าโ่เนาะจอนช้อนเป็นปุ้มเป็นงูนอันนี้ตอม่วงปีนี่เกินเม็ดมันหลายถ้า้จับก็คือสีปอึดกินอันกินในนอม่วงเนาะาว่า บางบางต้นมันกระรุนในพี่น้องเอ้ยมันบวดจับเบิดเนาะนำกรไหลไปปุ้นเฮ้บ่ดิ่งเอ้ยขับรถลงไปนองบา่ เห็ปาอเต็แน่้เหดปาขอใหญ่ปาอน้อยเต็อยู่ต้นนันั่วนายบ้านนะดูเกบ้านไอ้่ว่า่นเนาะ่าใส่ส่เพื่อ สิได้ปลาเตระโตเนาะโอ้ยปนน้ำมันนี่สิหลายรีดเติบเนาะตั้งแต่เช้าจนเที่ยงสิบ่ายเลยบ่อนเด็ดบ่เกล่าถ้ากันจากเดดแท้ตั้งเด็กน้อยบ้านเราบางอย่างนะเพิ่งกลับมาเบิ่งทุกหญ่างตุ่นตุปลาเมื่อก่อนบ้านปีแตะ ก็น้องบ้านสว่างกันนีคือกันในพี่น้องให้บุญกองเขาเดือนสามเอาไม้สามข้ามแม่น้องสะร่วมเพิ่นสีให้ดูดปลานเนาะเฮ้ยะสร้างพันเนาะสีกอนน่อนเนาะเดี๋ยวนี้คนโง่ทีเดียวเนาะอันมาทางห้องเฮียนบัดป้าท้าพี่น้องไอ้ผู้เพิ่นเอ,อาตู้เอาตังเอาเต,ต็นท์มาตังเลยเนาะผู้ไปเบิ่งอีกรอบก่อน บ่ทงสก็มาซองานเนาะบ่ทงสัยผสน้ํพด กสิประมาณนี้เด้อเพื่อนพี่ดองเด้อเนานะสะว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะกับพ่อๆกับใครในคลิปตัวต่อไปเด้อเพื่อนพี่ดองสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี